อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของแม็กอดีตสามีของแบมไพลินกันนะคะซึ่งก็จากกรณีก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ทราบกันดีแหละคุณผู้ชมคะว่าทางด้านของแบมไพลินเนี่ยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะแฉอดีตสามีตั้งแต่เริ่มต้นจนเลิกกันนะคะเพื่ออยากให้รู้ว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้แย่งใครมาและได้รับรู้มานะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยเลิกรากับภรรยาไปแล้วและเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เดือดอีกครั้งคุณผู้ชมเมื่อทางด้านของแม่ซีนะคะออกมาโพสต์ตอบโต้จนกลายเป็นประเด็นฟาดเดือดในโซเชียลไปแล้วก่อนหน้านี้ล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านฝั่งแม็กนะคะอดีตสามีของแบมไพลินก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะถึงลูกๆคุณผู้ชมคะซึ่งนะคะก็มีลูกสาวนะคะคนที่สองที่ทางด้านของแม็กพูดถึงเป็นลูกสาวกับแบมไพลินนะคะคือน้องเอลินนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของแม็กเองนะคะก็โพสต์ข้อความรายยาวนะคะถึงน้องเอลินซึ่งข้อความดังกล่าวนี้นะคะแม็กก็ระบุนะคะว่าถึงเอลินลูกสาวคนที่สองความหมายนะคะของคำว่าเอลินคือแสงที่ออกมาสดใสและสว่างที่สุดนะคะพ่อเนี่ยจำความหมายนี้ได้ดีเพราะพ่อเป็นคนเลือกชื่อนี้มาและมันก็เป็นเรื่องจริงนะคะไม่ว่าลูกเนี่ยจะอยู่ที่ไหนลูกจะดูสดใสและมีคนเอ็นดูมากมายโดยตลอดนะคะพ่อเนี่ยไม่เคยหายไปไหนเลยนะติดตามดูลูกอยู่ตลอดนะคะเห็นทั้งรอยยิ้มและการเติบโตแม้ตอนเจ็บป่วยนะคะพ่อเนี่ยก็รับรู้แต่พ่อก็อุ่นใจนะคะว่าลูกจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดเพราะพ่อได้ทำประกันไว้ให้ลูกแล้วพ่อได้ซื้อของเล่นไว้ให้ลูกในทุกๆเดือนนะคะที่รอจะให้เงินฝากประจำนะคะก็ฝากลูกมาโดยตลอดหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะหลังจากนี้พ่อคงได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการทำหน้าที่พ่อให้กับลูกได้เต็มที่นะคะในการได้ดูแลเรื่องต่างๆได้มีโอกาสเจอลูกนะคะถ่ายรูปด้วยกันและได้ทำหน้าที่พ่อได้เต็มที่กว่านี้นานเท่าไหร่ก็จะรอแต่อยากจะบอกนะคะว่าขอโทษนะครับสำหรับทุกอย่างแต่อยากให้เอลินรู้ไว้นะคะว่าไม่ว่าลูกเนี่ยจะเติบโตอยู่ที่ไหนพ่อคนนี้คิดถึงและรักเสมอรอวันที่ได้เจอกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็คือข้อความนะคะที่ทางด้านของแม็กเนี่ยรายยาวถึงลูกสาวคนที่สองอย่างน้องเอลินคุณผู้ชมท่ามกลางชาวเน็ตนะคะเมื่อได้เห็นแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะบางก็มีการบอกด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะว่านะคะน่ารักมากเลยค่ะขอให้คุณพ่อเนี่ยทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสำหรับลูกๆนะคะซึ่งแม็กเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับด้วยนะคะบอกว่าเต็มที่แน่นอนครับบางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ต่อนะคะว่าทุกการเริ่มต้นย่อมดีในวันหน้านะคะคุณพ่อคนเก่งวางแผนอนาคตให้ลูกๆชื่นชมจากใจนะคะทุกตัวอักษรกลั่นมาจากใจความรักและสวยงามของคำว่าครอบครัวนะคะลูกทุกคนคือดวงใจของพ่อแม่ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเด็กๆน่ารักทุกคนเลยค่ะคุณพ่อให้อภัยตัวเองด้วยนะเริ่มต้นใหม่ค่ะส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีค่ะนะคะคนนี้หน้าเหมือนคุณพ่อมากค่ะน่ารักด้วยค่ะ ซึ่งก็นี่เป็นเพียงแค่คอมเมนต์นะคะบางส่วนคุณผู้ชมจากชาวเน็ตต่างก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะร่วมส่งกำลังใจแหละคุณผู้ชมให้กับหนุ่มแม็กกันอย่างมากมาย